โฟกซองครับ คอหนูอยู่ไหนหรอ หนูมีคออัปเปล่า อะ หนูมีคออัปเปล่าไหนแม่ขอดูคอหน่อยสิคะ ไหม มีไหมมีไหม คอน่ะมีไหม
โอ้ยทำไมมันขึ้นอย่างนี้ของคนอื่นก็เห็นหมดเลย
คอน่ะมีไหม อยากกินไหมครับอยากกินไหม อยากกินไหม นมนม นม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 ดังนั้นเลยอยากกินไหมครับ อยากกินนมไหมโอ้หิวแล้วใช่ไหมลูก รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แม่กำลังปั๊มให้หนูอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งลูกใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น จะถึงสองออนแล้วจะถึงสองออนแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ จะได้กินแล้วจะได้กินแล้วรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วครับปลาโคนมนี่ อร่อยจากเต้า สดๆจากเต้า เพิ่งปั๊มใหม่ๆเลย